นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ราชาสิลุทธกัมโมวะเอกราชาปุพพวติยายัง โสปุชิพรามณพันธุ กันทหาลังปุโรหิตังมุลหัง สตตานมัตตมาจิคะตวมะสิพรามณ ธัมมวินยกุสโล ตถาอิโตวชันติสุขติ นะราปุญญานิกัตวานาติ อิทังสัทธาคิมชกูเตปุพพเตวิหรันโต เทวทัตตังอารัพภกเทสีติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระไตรปิฎกเทศนามหาวิตถาระในคัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดกกันที่ 226 ว่าด้วยเรื่องพระจันทกุมาร ตามจันทกุมารชาดกในคัมภีร์มหานิบาต ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทศชาติชาดก อันเป็นเรื่องที่7ในคัมภีร์ทศชาติ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายในทางบำเพ็ญบารมี ซึ่งจัดเป็นปัจจัยให้สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการภายภาคหน้า ดำเนินความในชาดกนี้ว่า เมื่อครั้งสมเด็จพระชินสีศาสดาประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏ ทรงปรารภพระเทวทัตให้เป็นต้นเหตุ จึงตรัสเทศนาชาดกนี้ให้เป็นผล แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีเรื่องสืบไปว่า ครั้งพระเทวทัต ยุยงให้พระเจ้าอาชาติศัตรูทำลายพระชนชีพของพระบิราชบิดาแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าอาชาติศัตรู ถวายพระพรว่าดูก่อนมหาบพิตร บัดนี้พระองค์ได้สำเร็จพระประสงค์ของพระองค์แล้ว แห่งอาตมาภาพยังหาความสำเร็จ ตามความประสงค์ไม่ พระเจ้าอาชาติศัตรูจึงตรัสถามว่าความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นอย่างไร ถวายพระพรว่า คือต้องการปรงพระชนของพระสมณโคดมผู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าแทน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ก็เรื่องนี้เราจะทำอย่างไร ขอถวายพระพร ขอให้พวกนายขมังธนูมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ พระเจ้าอาชาติศัตรูก็ทรงรับว่าได้ แล้วโปรดให้พวกนายขมังธนูซึ่งมีฝีมือแม่นที่สุด มาประชุมกันถึง500ตระกูล ทรงเลือกได้เพียง31คน แล้วตรัสสั่งว่า พวกเจ้าจงทำตามถ้อยคำของพระเทวทัต แล้วจึงส่งนายขมังธนูทั้ง31คนนั้นไปหาพระเทวทัต ฝ่ายพระเทวทัตจึงเรียกนายขมังธนูผู้ใหญ่มาสั่งว่า บัดนี้ พระสมณโคดมอยู่ที่เขาคิชกูฏกำลังเดินจงกรมอยู่ในที่พักกลางวัน ท่านจงไปยิงพระสมณโคดม ด้วยลูกธนูอันอาบด้วยยาพิษให้สิ้นพระชนชีพแล้วจงกลับมาทางโน้น สั่งดังนี้แล้วก็ส่งนายขมังธนูผู้ใหญ่นั้นไป ครั้นส่งนายขมังธนูผู้ใหญ่นั้นไปแล้ว พระเทวทัตก็วางนายขมังธนูไว้ในทางที่นายขมังธนูผู้ใหญ่นั้นจะกลับมา2คน สั่งว่าจะมีบุรุษคนหนึ่งเดินมาทางนี้ท่านทั้งสองจงยิงเสียให้ตายแล้วพากันกลับมาทางนั้น ในทางที่นายขมังธนูทั้งสองจะกลับมานั้น พระเทวทัตได้วางนายขมังธนูไว้4คน เพื่อให้ยิงนายขมังธนูทั้งสองนั้นเสีย ในทางที่นายขมังธนูทั้งสี่จะกลับมานั้น พระเทวทัตได้วางนายขมังธนูไว้8คน เพื่อให้ยิงพวก4คนนั้นเสีย ในทางที่พวก8คนนั้นจะกลับมา พระเทวทัตได้วางไว้16คน เพื่อให้ยิงพวก8คนนั้นเสีย การที่ทำดังนี้ก็เพราะพระเทวทัตคิดจะปกปิดเรื่องของตนไม่ให้แพร่งพราย ในการที่ตนได้ใช้ให้นายขมังธนูผู้ใหญ่ไปแอบยิงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ฝ่ายนายขมังธนูผู้ใหญ่เมื่อได้รับคำสั่งของพระเทวทัตแล้วก็ขัดดาบไว้ข้างซ้าย ผูกแล่งธนูไว้ข้างหลัง มือกุมคันธนูอันใหญ่ซึ่งทำด้วยขนแกะ ตรงไปสู่เขาคิชกูฏ พอจวนถึงที่ใกล้สมเด็จพระจอมไตรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หาที่กำบังอันมิดชิดแล้วยกธนูขึ้นพาดสายด้วยมุ่งหมายจะแผลงศรธนูออกไป ในขณะนั้นสมเด็จพระจอมไตรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่แก่สัตวโลก พระองค์ก็ทรงบันดาลไม่ให้แผลงธนูนั้นไปได้ ทั้งจะวางธนูลงก็วางไม่ได้ดังประสงค์ เมื่อนายขมังธนูผู้ใหญ่ไม่อาจจะแผลงศรไปได้ แล้วก็คิดจะวางธนูลง แต่เมื่อวางธนูลงก็ไม่ได้ ก็ต้องประคองธนูไว้ ได้รับความลำบากเหมือนกับสีข้าง ทั้งสองจะหักลง ยืนกุมธนูน้ำลายไหลอยู่ในที่นั้น ร่างกายทั้งสิ้นของนายขมังธนูผู้ใหญ่นั้น ก็แข็งกระด้างเหมือนกับถูกบิดด้วยเครื่องยนต์ ทำให้ทนทุกขเวทนายิ่งนัก ในลำดับนั้น พระพุทธองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ จึงเปล่งพระสุรเสียงอันไพเราะว่า ดูก่อนนายขมังธนู ผู้โฉดเขลา เจ้าอย่ากลัวเลย จงมาหาเราตถาคตเถิด พอตรัสดังนี้แล้ว นายขมังธนูผู้ใหญ่นั้นก็วางธนูลงได้ แล้วทิ้งธนูและดาบเสีย ตรงเข้าไปกราบลงแทบฝ่าพระบาททั้งสอง กราบทูลขอโทษต่อสมเด็จพระบรมครูว่า ที่ข้าพระองค์กระทำในครั้งนี้ เพราะพระเทวทัตผู้อันธพาลเสี่ยมสอน ขอพระองค์จงทรงพระกรุณายกโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ฝ่ายพระพุทธองค์ผู้ประเสริฐในโลกทั้งสาม จึงทรงยกโทษให้ด้วยพระพุทธฎีกาว่า เราตถาคตไม่ถือโทษเลย จงนั่งลงในที่นี้เถิด พอนายขมังธนูนั่งลงแล้ว พระองค์ได้ทรงแสดงอริยสัจโปรดให้นายขมังธนูได้สำเร็จพระโสดาบัน แล้วตรัสสั่งว่า เธอจงกลับไปทางโน้น อย่าได้กลับไปในทางที่พระเทวทัตสั่งไว้ ตรัสสั่งดังนี้แล้วก็โปรดให้นายขมังธนูผู้ใหญ่นั้นกลับไป แล้วพระองค์ก็เสด็จลงจากที่จงกรม ไปประทับอยู่ที่โคลนต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ในทางที่ใกล้ที่จงกรมนั้น ฝ่ายนายขมังธนูสองคน ซึ่งคอยดูอยู่ในทางที่พระเทวทัตสั่งไว้ เมื่อไม่เห็นมีใครเดินสวนทางมา ก็พากันเดินออกจากทางนั้นต่อไป จนกระทั่งไปพบพระพุทธองค์ แล้วเข้าไปถวายบังคมนั่งลงในที่สมควร พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจโปรดให้นายขมังธนูทั้งสองนั้น ได้สำเร็จพระโสดาบัน แล้วให้กลับไปเสียในทางอื่น นายขมังธนูผู้ใหญ่เมื่อกลับไปถึงพระเทวทัตแล้ว ก็ชี้แจงว่า ข้าพเจ้าไม่อาจปลงพระชนชีพของพระพุทธองค์ได้ เพราะพระพุทธองค์ทรงอิทธานุภาพยิ่งนัก ครั้นกล่าวดังนี้แล้วก็กลับสู่เคหสถานของตน ส่วนพวกนายขมังธนูที่ยังเหลืออยู่นั้นต่างก็นึกสงสัยโดยไม่เห็นมีใครเดินมาทางที่พระเทวทัตสั่งไว้ จึงได้ทยอยกันไปเฝ้าสมเด็จพระพุทธเจ้า แล้วได้สำเร็จพระโสดาบันตามลำดับกันเป็นพวกพวก พระพุทธองค์ก็ทรงสั่งให้กลับไปทางอื่นเสียจนกระทั่งได้รอดพ้นจากอันตรายทั้งหมด ต่อมาภายหลังนายขมังธนูทั้ง31คนนั้นก็ได้ออกบรรพชาในสำนักพระพุทธองค์แล้วดำรงอยู่ในพระอรหัตผลทั้งสิ้น อยู่มาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายจึงประชุมสนทนากันในธรรมสภาถึงเรื่องที่พระเทวทัต นัดแนะให้นายขมังธนูไปแอบปรงพระชนชีพของสมเด็จพระบรมครู ดังที่เคยแสดงมาแล้วนั้น ครั้นสมเด็จพระบรมครูได้สดับคำสนทนาแห่งภิกษุทั้งหลายนั้นด้วยทิพโสตธาตุแล้ว จึงเสด็จลีลาศไปประทับณที่ธรรมสภา ตรัสถามทราบเรื่องที่สนทนากันแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเทวทัตได้เคยพยายามเพื่อจะทำร้ายเรามาแล้วแต่ในอดีตกาล ครั้นตรัสดังนี้แล้วก็ทรงนิ่งอยู่ หมู่ภิกษุจึงกราบทูลอาราธนาเพื่อให้ทรงแสดงเรื่องอดีตนั้นให้แจ่มแจ้ง พระองค์จึงได้ทรงแสดงเรื่องพระจันทกุมารแก่ภิกษุทั้งหลายต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลล่วงแล้วมา เมืองพาราณสีทุกวันนี้มีชื่อว่าเมืองปุพพวดี เป็นที่สถิตอยู่ของพระมหากษัตริย์อันทรงพระนามบัญญัติว่าพระเจ้าวสวัสดี พระเจ้าวัสวัสดีนั้นมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งขึ้นครองราชสมบัติแทน ทรงพระนามว่าพระเจ้าเอกราช พระบาทเท้าเธอมีพระโอรสพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าจันทกุมาร รับตำแหน่งเป็นอุปราช พระเจ้าเอกราชนั้นมีพราหมณ์เป็นปุโรหิตคนหนึ่งสำหรับสั่งสอนอรรถธรรมแก่เท้าเธอ และรับตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาชื่อกันทหารพราหมณ์ กันทหารพราหมณ์นั้นเป็นผู้ตัดสินถ้อยความโดยไม่เที่ยงธรรม เพราะมีนิสัยชอบรับสินบนประจำใจ อยู่มาวันหนึ่ง มีบุรุษคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้แพ้คดีเดินกลับออกจากโรงศาลด้วยความเศร้าโศกเสียใจ พอเห็นพระจันทกุมารกำลังเสด็จเข้าสู่ที่เฝ้าพระราชบิดาจึงกราบลงแทบพระบาทแล้วร้องไห้ พระจันทกุมารทรงซักถามว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร จึงได้ร้องไห้เช่นนี้บุรุษนั้นทูลว่า เพราะข้าพระองค์แพ้คดีโดยที่กันทหารพราหมณ์รับสินบนของอีกข้างหนึ่งพระเจ้าข้า พระจันทกุมารจึงทรงปลอบว่าอย่าเสียใจไปเลย แล้วก็ทรงพาบุรุษนั้นไปสู่โรงวินิจฉัย ทรงฟื้นคดีขึ้นวินิจฉัยใหม่ ให้บุรุษนั้นได้รับความยุติธรรม คราวนั้น คนทั้งหลายซึ่งอยู่ในโรงวินิจฉัยนั้น ก็ถวายสาธุการดังสนั่นไป จนทราบถึงพระกันของพระเจ้าเอกราช พระองค์จึงทรงซักถามว่าเหตุผลเป็นประการใด เมื่อได้ทราบว่ามหาชนเกิดความดีใจเรื่องที่พระจันทกุมารทรงวินิจฉัยคดีถูกต้องตามเหตุการณ์ พระองค์ก็ทรงปิติโสมนัสในพระจันทกุมารเป็นอันมาก พอพระจันทกุมารเสด็จลงจากโรงวินิจฉัยเข้าสู่ที่เฝ้า พระเจ้าเอกราชก็ทรงตั้งให้เป็นผู้วินิจฉัยคดีแทนกันทหารพราหมณ์ต่อไป กันทหารพราหมณ์ก็เกิดความน้อยใจ จึงผูกอาฆาตคอยจับผิดพระราชกุมารเสมอมา ก็พระเจ้าเอกราชนั้นเป็นผู้มีพระปัญญาอ่อน มักทรงเชื่อถือซึ่งความเสี่ยงสอนแนะนำของผู้อื่นโดยงมงาย อยู่มาวันหนึ่ง พอถึงเวลาจวนจะใกล้รุ่ง พระองค์ได้ทรงพระสุบินนิมิตเห็นซึ่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ว่า มีซุ้มประตูอันงดงามอารามไปด้วยแก้ว7ประการ มีถนนหนทางกว้างใหญ่ถึง60โยชน์ล้วนโปรยปลายไปด้วยทรายทองทั้งนั้น ส่วนเวชยันตปราสาทนั้น ก็เป็นที่น่ารื่นรม เกลื่อนกลนไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดา มีนางฟ้าบรรเลงทิพยดนตรีอยู่คลึกครื้น พอเท้าเธอตื่นจากบรรทมแล้ว ก็มีพระราชประสงค์จะเสด็จไปสู่สวรรค์ตามที่ทรงฝันเห็น จึงทรงพระดำริว่า เวลากันทหารพราหมณ์เข้ามาเฝ้า เราจะถามทางไปสวรรค์ให้รู้แน่ว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะได้ไปเกิดในสวรรค์นั้น ครั้นทรงพระดำริอย่างนี้แล้ว ก็เสด็จเข้าสู่ที่สงฆ์ทรงพระภูษาสำหรับออกว่าราชการแล้ว เสวยโภชนาหารสำเร็จแล้ว ก็เสด็จออกประทับคอยกันทหารพราหมณ์อยู่ตามที่เคยมา ส่วนกันทหารพราหมณ์พอได้เวลาเข้าเฝ้า แล้วทูลถามถึงความสุขสำราญในการทรงบรรทม พระเจ้าเอกราชทรงถามปัญหาขึ้นด้วยถ้อยคำที่ท่านรจนาเป็นคาถา ดังที่ได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นนั้นแล้ว แปลความในคาถานั้นว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านเป็นคนฉลาดในธรรมวินัย ขอท่านจงบอกหนทางไปสู่สวรรค์แก่เรา ทำอย่างไรจึงจะไปเกิดบนสวรรค์ได้ดังนี้ ในตอนนี้ท่านอธิบายไว้ว่าปัญหานี้สมควรที่จะทูลถามพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระสาวกของพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์เจ้าจึงจะสมควร ไม่ควรจะถามซึ่งกันทหารพราหมณ์ผู้เป็นคนมืดมนเลย เปรียบเหมือนกับการถามหนทางกับคนหลงทางฉะนั้น คือการที่พระเจ้าเอกราชทรงถามทางสวรรค์กับกันทหารพราหมณ์ก็เปรียบเหมือนกับบุคคลผู้หลงทางไปถามหนทางกับบุคคลซึ่งหลงทางได้15 วันแล้วฉะนั้น มีเรื่องสืบต่อไปว่า เมื่อกันทหารพราหมณ์ได้ฟังพระราชดำรัสถามดังนี้แล้ว จึงคิดว่าคราวนี้แหละเราจะได้เห็นหลังข้าศึกแล้ว เมื่อเราทำให้พระจันทกุมารสิ้นชีวิตสังขารแล้วเราก็จะได้รับหน้าที่เป็นผู้วินิจฉัยคดี มีลาภผลขึ้นอีกเหมือนแต่ก่อน ครั้นคิดดังนี้แล้วจึงกราบทูลพระเจ้าเอกราชขึ้นว่าข้าแต่สมมุติเทวราชเจ้าคนทั้งหลายที่กระทำบุญด้วยการให้ทานอันประเสริฐคือฆ่าคนซึ่งไม่ควรฆ่าไปบูชายันแล้วไปสู่สวรรค์ดังนี้ ฝ่ายพระเจ้าเอกราชจึงทรงถามว่าข้าแต่อาจารย์คนที่ไม่ควรฆ่านั้นได้แก่คนชนิดไร และวิธีบูชายันนั้นจะต้องทำอย่างไร ขอท่านอาจารย์จงชี้แจงให้เราทราบในบัดนี้ กันทหารพราหมณ์จึงกราบทูลว่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่านั้นได้แก่บุตรภรรยาและชาวเมืองซึ่งไม่มีความผิด แต่การที่จะบูชายันนั้นต้องบูชายันด้วยบุตรภรรยาด้วยด้วยชาวบ้านด้วยด้วยโคทั้งหลายด้วยด้วยม้าอาชาไนยด้วยอย่างละสี่จึงจะถูกต้องตามคัมภีร์ มีคำอธิบายตามถ้อยคำของพราหมณ์ว่าคำว่าบุตรภรรยานั้นหมายเอาบุตรภรรยาซึ่งเป็นที่รัก คำว่าชาวเมืองนั้นหมายเอาพวกเศรษฐีคำว่าโคผู้นั้นหมายเอาโคที่ขาวปลอด คำว่าม้าอาชาไนยนั้นหมายเอาม้าซึ่งนับถือว่าเป็นมงคล คำว่าอย่างละสี่ละสี่หมายเอาคนและสัตว์เหล่านี้ด้วยหมายเอาสัตว์เหล่าอื่นมีช้างเป็นต้นอย่างละสี่ละสี่ด้วยกัน กันทหารพราหมณ์ได้แนะนำให้พระเจ้าเอกราชเข้าพระทัยว่า พระราชาทั้งหลายที่ได้ตัดศีรษะของคนและสัตว์เหล่านั้นด้วยพระขรรค์รองเอาโลหิตที่ไหลออกจากคอด้วยถาดทองคำเทลงไปในหลุมบูชายันแล้วย่อมไปสู่สวรรค์ทั้งเป็น กันทหารพราหมณ์กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าอันการให้ทานมีข้าวน้ำผ้าผ่อนเป็นต้นแก่พวกขอทานหรือแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายนั้นไม่จัดเป็นทานอันยิ่งใหญ่ ส่วนการฆ่าคนและสัตว์เอาเลือดคอเทลงไปในไฟที่ก่อขึ้นไว้ในหลุมบูชายันนั้นแหละเป็นทานอันประเสริฐพระพุทธเจ้าข้า การที่กันทหารพราหมณ์ทูลแนะนำให้พระเจ้าเอกราชฆ่าคนและสัตว์อย่างละสี่ละสี่บูชายันนี้ เพื่อประสงค์จะกันความนินทาว่ากันทหารพราหมณ์ผูกอาฆาตแก่พระจันทกุมารเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อประสงค์อย่างอื่น พอพวกชาววังได้สดับเรื่องพระเจ้าเอกราชกับกันทหารพราหมณ์เจรจาตกลงกันอย่างนี้แล้ว ต่างก็พากันกลัวร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง เป็นเสียงหนึ่งเสียงเดียวกันทั่วทั้งพระราชวัง ฝ่ายกันทหารพราหมณ์จึงทูลถามพระเจ้าเอกราชขึ้นว่า พระองค์อาจจะทรงทำการบูชายันได้อย่างนี้หรือไม่ ตรัสตอบว่าได้ เพราะเราได้บูชายันอย่างนี้แล้วก็จะได้ไปสู่สวรรค์ กันทหารพราหมณ์จึงกราบทูลส่งเสริมขึ้นว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า บุรุษผู้ขี้ขลาดมีกำลังใจอ่อนแอ ย่อมไม่สามารถที่จะบูชายันชนิดนี้ได้ ขอพระองค์จงโปรดให้รวบรวมคนและสัตว์ ซึ่งจะฆ่าบูชายันมาไว้ในที่นี้พร้อมโดยเร็วพลัน ส่วนข้าพระองค์จะรีบออกไปจัดหลุมบูชายัน ครั้นกราบทูลอย่างนี้แล้วก็ถวายบังคมลา พาพรรคพวกของตนออกจากพระนคร เดินทางไปถึงที่อันสมควรแห่งหนึ่ง แล้วให้ขุดหลุมบูชายันลงในสถานที่นั้น ส่วนบริเวณหลุมบูชายันนั้น ให้ปราบพื้นให้เรียบราบเสมอ แล้วล้อมรั้วไว้เป็นอันดี เพราะเกรงจะมีสมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมไปห้ามพิธีการ เมื่อกันทหารพราหมณ์ถวายบังคมลาออกไปแล้ว พระเจ้าเอกราชจึงตรัสสั่งราชบุรุษทั้งหลายว่า เมื่อเราได้ฆ่าบุตรธิดาและภรรยาของเราบูชายันแล้ว เราจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงไปทูลพระราชโอรสธิดาและพระมเหสีของเราให้ทราบ แล้วพากันมาในสถานที่นี้ คือพวกเจ้าจงไปนำพระราชโอรสของเราทั้งห้าพระองค์ คือ พระจันทกุมารหนึ่ง พระสุริยกุมารหนึ่ง พระพัทธเสนกุมารหนึ่ง พระสุรกุมารหนึ่ง พระรามโคตรกุมารหนึ่ง ให้มาประชุมกันในที่นี้ มีคำอธิบายในอรรถกถาไว้ว่า พระจันทกุมาร และพระสุริยกุมารทั้งสองพระองค์นี้ เป็นโอรสของพระนางโคตมีมเหสี ส่วนพระพัทธเสนกุมาร พระสุรกุมาร พระรามโคตรกุมาร เป็นพระโอรสต่างพระมารดาของพระจันทกุมารและพระสุริยกุมาร พวกราชบุรุษก็ได้พากันไปทูลพระจันทกุมารก่อนว่า ข้าแต่พระกุมาร บัดนี้พระราชบิดาของพระองค์ทรงใคร่จะฆ่าพระองค์ บูชายันเพื่อจะได้ไปสู่สวรรค์ จึงทรงใช้ให้พวกข้าพระองค์มาพาไปสู่ที่เฝ้า ขอได้ทรงทราบเกล้าด้วยประการราชนี้เถิด ในครั้งนั้นพระจันทกุมารจึงมีพระบรรหารไต่ถามพวกราชบุรุษว่า พระเจ้าอยู่หัวทรงใช้ให้พวกท่านมาจับเราไปในคราวนี้ ด้วยมีใครแนะนำเสี่ยมสอนหรือหาไม่ได้ พวกราชบุรุษกราบทูลว่าด้วยมีกันทหารพราหมณ์ทูลแนะนำสั่งสอนพระพุทธเจ้าข้าจึงทรงซักถามว่าพระองค์ ให้จับไปแต่เราคนเดียวหรือคนอื่นด้วยประการใด กราบทูลว่าคนอื่นด้วยพระพุทธเจ้าข้า คือพระเจ้าอยู่หัวจะทรงบูชายัญด้วยคนและสัตว์อย่างละสี่ละสี่ตามพิธีของพราหมณ์ เมื่อพระจันทกุมารได้ทรงสดับดังนี้แล้วจึงทรงรำพึงว่า กันทหารพราหมณ์นี้ไม่ได้ผูกอาฆาตกับผู้อื่นเลยเพียงแต่ผูกอาฆาตกับเราคนเดียวเท่านั้นแต่เขาคิดจะฆ่าคนอื่นด้วยเห็นจะเป็นด้วยเขาปล้นทรัพย์ของคนทั้งหลายในทางวินิจฉัยไม่ได้ จึงได้คิดจะฆ่าคนทั้งหลายด้วย เราจะต้องช่วยให้คนทั้งหลายพ้นจากความตายให้จงได้ ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงตรัสสั่งพวกราชบุรุษว่า ถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงทำตามพระราชโองการเถิดพอพวกราชบุรุษได้รับอนุญาตอย่างนี้แล้วจึงนำพระจันทกุมารไปพักไว้ที่พระลานหลวงอันมีในพระราชวัง แล้วไปนำพระราชกุมารองค์อื่นๆมาไว้ด้วยกันอีกครั้นแล้วจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าเอกราชกราบทูลให้ทรงทราบว่าข้าแต่มหาราชเจ้า พวกข้าพระพุทธเจ้าได้ไปนำพระราชกุมารมาพักไว้ที่พระลานหลวงพร้อมกันแล้วพระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระราชาได้ทรงสดับคำกราบทูลดังนี้แล้วจึงตรัสสั่งว่าพวกเจ้าจงพากันไปนำพระราชธิดาทั้งหลายของเรามาไว้รวมกันกับพระราชโอรสของเรา คือพวกเจ้าจงไปนำพระนางอุปเสนาพระนางโกลิลาพระนางมุทิตาพระนางจันทามาไว้รวมกันกับพระกุมารเหล่านี้ในบัดนี้เถิด เมื่อพระราชบุรุษไปนำพระราชธิดาทั้งสี่นั้นมาไว้พร้อมกันแล้วพระเจ้าเอกราชจึงตรัสให้ไปนำพระอัครมเหสีทั้งสี่คือพระนางวิชยาพระนางเอราวดีพระนางเกสินีพระนางสุนันทามาอีกแล้วโปรดให้ไปจับข้าบดีทั้งสี่อันมีนามว่าปุณณมุขะหนึ่งภัททิยะหนึ่งสังคาละหนึ่งวัฏฐะหนึ่งมาไว้อีก ในเวลาที่พระเจ้าเอกราชโปรดให้จับพระราชโอรส และพระราชธิดาพระอัครมเหสีและคหบดีเหล่านั้นมาย่อมไม่มีผู้ใดว่ากล่าวประการใด แต่เมื่อโปรดให้จับพวกเศรษฐีมา มหาชนก็กำเริบขึ้นทั่วทั้งพระนคร คัดค้านว่าจะไม่ยอมให้พระราชาฆ่าเศรษฐีบูชายัญ ว่าแล้วก็พากันไปกับพวกเศรษฐี พวกเศรษฐีจึงกราบทูลขอชีวิตแก่พระเจ้าเอกราช ว่า ขอพระองค์ จงโปรดประทานชีวิตให้แก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด โปรดทำพวกข้าพระองค์ไว้เป็นทาสของพระองค์ต่อไป แต่พระเจ้าเอกราชไม่ทรงยอม ได้ทรงรับสั่งให้คนทั้งหลายถอยออกไปให้หมด แล้วก็จับเศรษฐีทั้งสี่นั้นไว้ แล้วโปรดให้ไปนำช้างพระที่นั่งทั้งสี่ อันมีนามว่าอภยังกรหนึ่ง นาลาคีรีหนึ่ง อัจจุคตะหนึ่ง กรุณทันตีหนึ่ง และมาพระที่นั่งทั้งสี่ อันมีนามว่าเกสีหนึ่ง สุภมุขะหนึ่ง ปุณณมุขะหนึ่ง วินตะกะหนึ่ง และโคอสุภราชทั้งสี่ ซึ่งมีพระนามว่ายถปติหนึ่ง โอทกะหนึ่ง นิสกะหนึ่ง ขวัมปติหนึ่ง มาไว้เป็นพวกพวก เพื่อจะฆ่าบูชายัญในวันรุ่งขึ้น ตามคำกราบทูลของกันทหารพราหมณ์ ก็มีในการนั้น ของดเรื่องพระจันทกุมารไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้